ส่วนเรื่องของฟุตบอลไทยลีกนะครับจะเปิดฉากอย่างเป็นทางการในช่วงสุดสัปดาห์หน้า ทีมฟุตบอลเมืองทองนะครับอีกหนึ่งทีมใหญ่ฤดูกาลใหม่เนี่ยเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับทั้งหัวหน้าโค้ชและก็นักเตะไทยนักเตะต่างชาติหลายคน ก็นี่เป็นบรรยากาศการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องของทีมเมืองทองยูไนเต็ดที่เมืองทองเทรนนิ่งเซ็นเตอร์เดี๋ยวจะมีโปรแกรมนัดแรกนะครับ16 สิงหาคมเจอกับสุโขทัย FC เล่นในบ้านที่ธันเดอร์โดมด้วยเตะ 19:30 น.
ค่ะ ก็นำโดยหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ค่ะโค้ชอ้นนะคะโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค แล้วก็มีผู้ช่วยอย่างพิรทัศน์โพเรือนดีน่ะนี่อดีตกองหลังทีมชาติไทย
โอ้โห
แล้วก็ทำงานร่วมกับทีมงานเดิมอย่างอุทัยบุญเหมาะ เจษฎาจิตสวัสดิ์ดานโยเซียก้านะคะวิษณุศักดิ์แก้วเรือง
ครับ ก็โค้ชอ้นรังสรรค์กับทางผู้ช่วยพิรทัศน์เนี่ยไปไหนไปกันอยู่แล้วนะครับเขาเด็กพนิชการราชดำเนินมาด้วยกันนะครับอยู่กับโปลิศเทโรมาด้วยกันไปอยู่ท่าเรือก็ไปด้วยกัน
ค่ะ ใช่แล้วก็มาทำงานกับทีมงานเดิมนะคะของสโมสรเนี่ยก็น่าจะเข้าขากันอย่างดีส่วนนักเตะเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหลายคนค่ะมีการปล่อยตัวประเมศ อาจวิไลดาวยิงทีมชาติไทยแบบยืมตัวประเมศตอนนี้ไปอยู่กับจูบิโรอิวาตะเป็นทีมในเจลีก2ค่ะ
ครับ
มีการปล่อยตัวพิชาอุทราออกจากทีมนะคะแล้วก็วิลเลียมพอปแนวรุกชาวบราซิลกระดูกเท้าแตกต้องพักยาวหลายเดือนนะคะขณะที่นักเตะต่างชาติก็เข้ามาเสริมทัพหลายตำแหน่งเลยไม่ว่าจะเป็นไมเคิลเคมเทอร์แบ็กซ้ายทีมชาติฟิลิปปินส์มีเนลสันออจิเซนเตอร์ฮาฟไนจีเรียค่ะอามินเกรมผู้รักษาประตูจากออสเตรียดิเอโกเฮสแล้วก็บาตาตา2แนวรุกจากบราซิลริชมอนด์กดาโก